รับชมคลิปใหม่ก่อนใคร ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรา จะพามาชมเนื้อที่ดินนะครับสามไร่ยี่สิบสองตารางวานะครับ พิกัดนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับตรงนี้ เป็นด้าน ที่จะเข้าไปดูแปลงสามไร่นะครับตรงนี้ นะครับประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นวิวเขานะครับ วิวเขานะครับ ทั้งแถบเลยนะครับ วิวเขาใหญ่ ครับ ไฟฟ้าน้ำประปาครบนะครับที่ตรงนี้ ห่างจากนะครับ เซเว่นนะครับโลตัสนะครับประมาณสองกิโลนะครับ เส้นนี้นะครับ ห่างจากเซเว่นตรงนี้นะครับประมาณสองกิโลเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในพื้นที่จริงกันนะครับ ครับสวัสดีครับผมธนาวุฒินะครับเพจ ขายที่ดินคัดคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีนะครับตอนนี้เรายืนอยู่หน้าที่สามไร่ยี่สิบสองตารางวานะครับ ที่ของเรานะครับจะอยู่ด้านหน้าเราเลยนะครับ จากต้นเสาไฟนะครับไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าน้ำประปานะครับครบมีเพื่อนบ้านนะครับข้างใน จากเสา ตรงนี้นะครับ ยาว ยาวไป ด้านในเลยนะครับ หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนสภาพแวดล้อมนะครับด้านหน้าของเรานะครับนี่ครับ เป็นวิวเขาเลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาครบนะครับตรงนี้ ลม แรงมากเลยครับช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ นะครับ ห่างจากถนนนะครับคอนกรีตประมาณร้อยเมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าน้ำประปาครบนะครับ ก็จะอยู่เสา เสานี้เลยนะครับ ตามที่เขาปักธงนะครับ นี่เลยนะครับเสานี้ก็มาสามสิบเมตร ก็ สภาพแวดล้อมนะครับดีมากนะครับ สุดนั่นเลยนะครับธงสีขาวนะครับเห็นไหมครับธงสีขาวไปด้านหลังนะครับ เราจะพาเข้าไปดูสภาพแวดล้อม ด้านในนะครับ ตอนนี้นะครับผมบอกเลยแปลงนี้สวยมากนะครับห่างจากนะครับโลตัสนะครับเซเว่นนะครับที่ว่าการอำเภอประมาณสองกิโลเองนะครับ ห่างจากวังน้ำเขียวประมาณ เกือบสี่สิบกิโลนะครับห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทาง อีกแปลงหนึ่งนะครับของเพื่อนบ้านนะครับ เราจะพาเข้าไปชมนะครับ ที่ของเรานะครับที่ของเราอยู่ตรงนี้ขวามือนะครับ ของเราขวามือ จะพาเข้าไปดูท้ายแปลงนะครับ สนใจนะครับนัดชมนัดดูที่ได้เลยนะครับ นี่ครับสภาพท้ายแปลงของเรานะครับ สวยมากอีกครับเป็นอีกแปลงหนึ่งที่น่าจับจองนะครับ สามไร่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ นี่ครับ ครับด้านท้ายแปลงของเรานะครับ นี่ครับสภาพแวดล้อมนะครับร่มรื่นมากครับ ของเรานะครับนี่ อ่าถนนนะครับ ห่างจากคอนกรีตแค่ประมาณร้อยเมตรเอง ครับข้าวสวยงามมากนะครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามา รับชม เพจ ที่ดินสวยคัดคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีนะครับท่านใดสนใจครับนัดชมเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับคุณธนาวุฒินะครับ อขอ ปิดการ ไลฟ์ เพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ